ค่ะ กุลศรีสุวรรณโกลด์แอนด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักหนึ่งสลึงแบบคั่นตุ้มตรงกลางค่ะ ก็เส้นแรกนะคะก็จะมีคั่นตุ้มทั้งหมดสามเม็ดเลยนะคะ แล้วก็มีการฉลุกับพ่นทรายที่ตุ้มด้วยค่ะ ส่วนตัวเส้นนะคะจะเป็นลายทาโร่ เส้นนี้จะออกโป่งนะคะ แต่ว่าเวลาใส่ออกมาแล้วนะคะ ขึ้นมือแล้วก็แบบ สวยมากๆเลยนะคะ ลายมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็สามารถออมทองได้สูงสุดถึง สิบสอง เดือนเลยนะคะสำหรับน้ำหนักหนึ่งสลึงค่ะ เส้นที่สองนะคะก็จะเป็นแบบคั่นตุ้มตรงกลางหนึ่งเม็ดค่ะ มีการจิกเพชรพ่นทราย แล้วก็ข้างๆจะเป็นลายห่วงนะคะ เป็นลายพาหวาย แล้วก็ตัวเส้นนะคะก็จะเป็นลายเกล็ดดาวค่ะ ความแข็งแรงนะคะ ก็อยู่กับที่คนใส่อีกทีนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ใส่ออกมาแล้วก็หน้าตาดูเรียบหรู ดูดีมากๆเลยนะคะ คือสวยทุกแบบเลยนะคะสำหรับเส้นที่สามนะคะ ก็ตรงกลางนะคะ ตัวเม็ดก็จะคล้ายๆกับลายไข่ปลาหมึกนะคะ แบบลักษณะจะเป็นแบบเม็ดกลมแบนๆเนาะ แล้วก็มีจิกเพชรตรงกลางนะคะ เส้นนี้นะคะ ตัวเส้นก็จะเป็นลายพาหวายนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยค่ะ ใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาออมที่ร้านก็ได้ค่ะ เส้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆผ้าหวายนะคะ แต่ว่าจะเป็นลายห่วงกลมๆแบบนี้นะคะ ตัวเส้นลักษณะจะเป็นออกกลมๆ แล้วก็มีคั่นเม็ดตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ เส้นนี้แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ใส่ออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะออกดูเรียบๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบลายเรียบๆไม่มีลายมากก็แนะนำเลยค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็จะเป็นแบบคั่นตุ้มนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็ตัวเส้นจะเป็นเหมือนลวดนะคะ เส้นก็จะชื่อว่าขดลวดตัดลายค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะจะเป็นเม็ด มูนคัตนะคะ อันนี้จะไม่มีชุบสีนะคะ ที่จริงมันจะมีสองแบบเนาะ ชุบสีทองขาวกับสีทองนะคะ วันนี้นะคะเอามาให้รับชมเป็นสีทองนะคะ แต่ใครสนใจก็สามารถแคปรูปสอบถามสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดกุลศรี underscore ช้างเผือกได้เลยนะคะ หรือ inbox ทุกอย่างลิงก์ให้อยู่ด้านใต้คลิปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ